ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และก็ เอาไปวัดผล เอาไปสอบ เพื่อให้ได้เลื่อนชั้น เพื่อให้ได้เรียนต่อ เป็นท่าทาง ที่บ่งบอก ภายในจิตใจของนักเรียน ที่แสดงออกมา ถ่ายทอดออกมาทางกิริยา ท่าทาง มาประกบกัน ถ้าประกบกันแบบเบนราบ นั่นก็คือการไหว้ที่ไม่สมบูรณ์แบบ ถ้าประกบกันแล้ว ให้ห่อ ฝ่ามือออกมา ให้โค้ง และให้มีปลายแหลม คนไทยสมัยโบราณบอกว่า ปี ที่ครูต้องแบกรับภาระ ให้เธอมีชีวิตที่ดีขึ้น มีชีวิตที่ปลอดภัย